ผมจะพูดตัวนี้นิดนึง เอเลียต แอนเดอร์สันเล่นโคตรดีนะ ผมบอกเลยนะฟอเรสเนี่ย เอเลียต แอนเดอร์สันแม่งแบกเลยนะ แบกแดนกลางอ่ะ แบกยับยับเลยอ่ะ คือเล่นดีนะครับ เอาตัวรอดก็ดี เอาตัวรอดเก่งเลย คือแม่งไม่เสียบอลเลยนะเว้ย คือคนอื่นใครจะเล่นพลาดไม่รู้ แต่เอเลียตแม่งไม่พลาดเลยสักดอก กลางจะเป็นซูบิเมนดี้ กลางจะเป็นอีวานเนลี่ แล้วก็เป็นเมริโนก็ตาม มาบี้มาแย่ง มา press แม่งแกะออกได้จังหวะจวนเจียนจวนเจียน แม่งไม่เสียบอล แม่งเอาตัวรอดออกไปได้ แล้วเรียกบอล รับบอลแทงบอล รับบอลแทงบอลตลอด ของดี ไม่แปลกใจแล้วครับว่าทำไมแมนยูเล็งเอเลียตด้วย ไม่ใช่แค่บาเลบาครับ เอามันเลยตัวเนี้ยของดีเห็นเห็นเลย วิ่งขึ้นวิ่งลงแบบโอ้โห แล้วผมบอกเลยนะมันมี skill เอาตัวรอด เพราะด้วยความที่เขาเคยเป็นเด็กเยาวชนของนิวคาสเซิลแล้วก็ไปเล่นกับบริสตอลโรเวอร์เนี่ยไปเล่นปีกด้วยนะ มันเลยมี skill ติดตัวไง ไม่แปลกครับว่าทำไมมันยืนมิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ย แล้วมันถึงเอาตัวรอดได้ เพราะมันเล่นปีกได้ มันเลยมี skill ไงครับ มันเลยดูเก่งครบเครื่องไปเลย เนี่ยแมนยูต้องการกลางแบบนี้ครับ กลางที่แบบมีพลัง รับบอลส่งบอลเอาตัวรอดเก่งๆอ่ะ แกะ press เก่งๆ มันมี skill เอาตัวรอดไง มันเหมือนใคร เหมือนบาเลบาเลย ทรงคล้ายๆกันครับ คือเอาตัวรอดได้และอายุ22ด้วยนะ ยังเด็กอยู่เลยนะ จริงๆอะผมมองว่านะ ผมกลับรู้สึกว่าเราไม่ได้มองบาเลบาเป็นเป้าหมายหลักนะ ใช่ เป้าหมายหลักใช่ แต่ผมกลับรู้สึกว่าแมนยูจะเอามันทั้งคู่เลยว่ะ ไม่ใช่แค่เอาบาเลบา ไม่ใช่ว่าได้บาเลบาแล้วจะไม่เอาเอเลียสนะ ไม่ใช่นะ ผมกลับรู้สึกว่าจะเอาทั้งคู่เลยครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าคาเซมิโร่ไปแน่นอนครับ เล่นปีสุดท้ายแล้ว